ลัคนาราศีตุลเรื่องควรระมัดระวังในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเรื่องหลักสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกดาวพระพุธครับเจริญวินาศนะครับ ในช่วงครึ่งแรกยังอยู่ที่เรือนปุตตะอยู่นะครับ ช่วงนี้ดูแลใส่ใจลูกน้องบริวารให้ดี ใครมีลูกมีหลานมี คนอายุน้อยกว่าที่คุณอุปถัมภ์ดูแลอยู่จะสร้างปัญหาให้นะครับ หรือว่ามีเกณฑ์ที่เขาจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะครับ เรื่องของการทำงานก็ดีดูแลใส่ใจลูกน้องให้ดีครับ การค้าขายมีลูกน้องบริวารดูให้ดี อาจจะสร้างปัญหาให้ โดยเฉพาะเรื่องของการค้าการขายนะหรือว่าการพูดการคุยนิดหนึ่งครับ แล้วก็ครึ่งเดือนหลังครับ ดาว พระพุธย้ายแล้วก็ถือว่ากลับมาดีกลับมาฟื้นขึ้นแล้วนะครับ ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายลงนะครับ แต่ทางนี้อย่างน้อยนะอย่าลืมครึ่งเดือนแรกครับ ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะก็ยังมาอยู่ที่เรือนอริครับ เรามีมีโชคมีลาภไม่มี แต่มีความขัดแย้งตามมาหรือว่ามีโชคลาภแบบทุกขลาภครับในการใช้ชีวิตโดยรวมได้สิ่งใดมาง่ายมักจะตามมาด้วยปัญหาหรือมักจะมีคนไม่ถูกใจ มีคนดิสเครดิตอยู่นะครับ เรื่องของการทำงานประจำงานบริษัทบางครั้งมันเป็นเรื่องของของกำลังสินน้ำใจหรือว่าโอกาสทางด้านการงาน แต่จะมีคนไม่ชอบพออยู่บ้าง คุณพยายาม เฉลี่ยความสุขให้กับที่ทำงานบ้างนะครับเฉลี่ยแบ่งๆกันไปครับถ้าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ ส่วนการค้าขายเช่นเดียวกันได้โชคได้ลาภการค้าขายเงินก้อนมาอย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญไว้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาจะได้ไม่มีรายจ่ายจุกจิกกวนใจนะครับหรือว่าทำให้มันตรงกับดวงซะท่านจะเก็บรักษาการเงินหรือว่าลาภผลส่วนใหญ่ไว้ได้นะครับถือว่าช่วงปลายเดือนก็กลับมาดีกลับมาฟื้นแล้วนะครับวาสนาของชาวลัคนาราศีตุลครับ